ขอแจ้งเตือนก่อนนะคะว่าใครก็แล้วแต่น่ะที่มาฟังไลฟ์ของสุในวันนี้ หรือมาฟังไลฟ์ย้อนหลังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยที่สุพูดในวันนี้เป็นชุดประสบการณ์ส่วนตัว และก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ หลายคนอาจจะไม่ยังไม่เชื่อเรื่อง Twin Flame นะคะ ว่า Twin Flame คืออะไร Twin Flame มีทุกคนไหม Twin Flame เนี่ยมันไม่ได้มีทุกคนนะคะแต่ว่าทุกคนมีคู่รักศักดิ์สิทธิ์ไหมมีนะคะ แต่คู่ Twin Flame ไม่ได้มีทุกคน เราต้องแยกแยะหน่อยนะ ว่าคู่รักศักดิ์สิทธิ์กับคู่ Twin Flame มันไม่เหมือนกันนะ อ่า มันไม่เหมือนกัน มันต้องแยกกันนะ คู่รักศักดิ์สิทธิ์ใน Twin Flame มีไหม ก็มีเหมือนกันนะคะ คือ Twin Flame เนี่ยเป็นทุกคู่ เอาง่ายๆ เป็นทั้งคู่รักศักดิ์สิทธิ์ เป็นทั้งคู่ Twin Flame นะคะ คู่จิตวิญญาณ แล้วก็เป็นคู่อะไรอีก คู่ คู่กรรมก็มีนะ บางคู่นะ ที่มากระเทาะปมกันน่ะ มันดูเหมือนคู่กรรมอ่ะ แต่มันไม่ใช่กรรมเนาะ มันเป็นการกระจกสะท้อนใส่กันนะคะ คู่ Twin Flame เนี่ยจะเป็นอะไรที่หนักหน่วงพอสมควรนะคะ แต่คู่รักศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะมาเจอกันตอนที่คุณตื่นแล้วเท่านั้นนะคะ ตอนที่คุณทำพลังงานคุณขึ้นสูง แล้วก็เป็นจิตวิญญาณที่เข้าใจในบทบาทการทำงานของมิตินะคะ มิติสาม แล้วก็มิติสี่ มิติห้า แล้วรู้จัก พอจะรู้จักวิธีการที่จะไปมิติห้า หรือรู้เรื่องรักไร้เงื่อนไขนะคะ ถ้าคุณต้องการเจอคู่ศักดิ์สิทธิ์ของคุณ คุณจำเป็นมากต้องมาเรียนรู้เรื่องรักไร้เงื่อนไขนะคะ การสะกดจิต ให้เป็นรักไร้เงื่อนไข อันนี้การันตีว่าไม่มีนะคะ ถ้าเกิดมี ถ้าเกิดมีการสะกดจิตให้คุณเป็นรักไร้เงื่อนไข โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องมาพิจารณาอะไรเลย ก็ต้องมีต่อมเอะนิดนึงว่าแล้วคุณเกิดมาบนโลกนี้เกิดเกิดมาทำไม เกิดมาเพื่อวิ่งเล่นเหรอ ไอความทุกข์ต่างๆที่คุณได้ไปสัมผัสมาเนี่ย คุณ คุณ คุณได้อะไรกับความทุกข์เหล่านั้นบ้างนะคะ การที่จะเป็นรักไร้เงื่อนไขได้ คุณต้องกลับไปดูอดีตของคุณนะ ว่าคุณเรียนอะไรมาบ้าง และคุณต้องทำความเข้าใจสิ่งนั้นน่ะที่คุณเป็นนะคะ เพราะหลายคนต้องการทางลัดเนอะ โอ้ยการเรียนรู้เรื่องรักไร้เงื่อนไขเนี่ยมันยากมากเลยอ่ะ มันต้องไปเจอปมอัตตาของตัวเอง จะต้องไปชำแหละตัวเองดูข้างในนู่นนั่นเนี่ย แล้วก็ มันยากอ่ะ มันไม่อยากจะยอมรับความจริงตรงเนี้ย ปัดจบเลยได้ไหม คือสะกดจิตให้เป็นไปเลยได้ไหม วันนี้ก็เลยมาในหัวข้อของที่ชื่อว่าภารกิจและเวลาที่เหลืออยู่ของชาว Twin Flame มันอาจจะเป็นหัวข้อที่ดูน่ากลัวนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราดูเหรียญอีกด้านหนึ่งของหัวข้อเนี่ย มาเพื่อจะมาแจกแจงว่าพวกคุณภารกิจมีอะไรบ้างนะคะ ชาว Twin Flame แล้วก็ชาวที่เป็นคู่รักศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ คู่รักศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยที่คุณมาเจอเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคู่ Twin Ray นะ ที่ที่สุเคยเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้สุก็มาทำงานกับคู่จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของสุนะคะ ดังนั้น เอ่อ แยกแยะนิดนึงนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะกับหัวข้อนี้ แล้วก็บทบาทที่เหลืออยู่ของชาว Twin Flame อะ ทำไมที่เหลืออยู่มันจะจบแล้วเหรอ มันก็ไม่ได้จบหรอกนะคะ มันไม่ได้จบ ถ้ามันจะจบก็ต่อเมื่อเราละสังขารแล้วนั่นแหละค่ะ มันถึงจะจบนะคะ วันไหนที่เราเรายังไม่ละสังขารเนี่ย ยังไม่จบแน่นอนนะคะ การที่คุณไปรับรู้เรื่องราวต่างๆ มันมีนะคะ หลายๆโปรแกรมนะคะ ที่พยายามมาบอกเราว่า สามารถที่จะยัดโปรแกรมนั้นได้ สามารถที่จะทำโปรแกรมนี้ได้ สามารถที่จะเป็นรักไร้เงื่อนไขได้ นู่นนั่นนี่ได้ สุเลย สุเลยมานั่งนึกทบทวนกับตัวเอง ถ้าเกิดมันมีไอ้ตรงนี้จริงๆอ่ะ สุไปนานแล้ว เอาง่ายๆ แล้วสุก็เคยไปแล้วด้วยนะคะ เคยไปแม้กระทั่งไปสะกดจิต สุก็เคยไปทำแล้วนะคะ ไปถอนชิปอะไรพวกเนี้ย สุก็เคยทำแล้วนะ แล้วก็ใช้เงินจำนวนมากเลยในการทำสิ่งนั้นน่ะ แล้วบอกว่าหลังจากนั้นน่ะเกิดอะไรขึ้น ก็มาอยู่ที่จุดเดิมอะค่ะ ก็ยังไปไหนไม่ได้ เพราะอะไรคะ เพราะว่าสุต้องกลับมา เอ่อ เรียนรู้กับประสบการณ์ที่ผ่านมาของตัวเอง แล้วก็มีหลายๆท่านเนาะที่ต้องการจะไปวิ่งหา Twin Flame นะคะ เนี่ยถ้าเกิดเรามาได้โปรแกรมเนี่ยเราจะเจอ Twin Flame ของเรา คือถ้าอัตราตัวอยากของคุณน่ะมันยังมีอยู่ เดี๋ยวคุณได้เจอแน่ๆ แต่คุณอาจจะเจอคู่อีกรูปแบบหนึ่งนะ เขาแบบคู่คู่ที่แบบคุณไม่ได้พึงประสงค์กับคุณมากค่ะใจส้มนะ ก็ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ให้มากๆนะคะ ถ้าเกิดเราจะเป็นรักไร้เงื่อนไขได้โดยที่ไม่ต้องฝึกปฏิบัติอะไรเลย เราลองย้อนกลับไปดูนะ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้ามหาศาสดาของโลกของเราเนี่ย หรือว่าจะเป็นพระเยซูคริสต์นะคะ หรือจะเป็นท่านมหานบีมูฮัมมัดอย่างเงี้ยนะคะ ทำไมเขาต้องมาสอนความเมตตา ทำไมเขาต้องมาสอนเรื่องความรักนะคะ ทำไมต้องมาทำความเข้าใจในเรื่องการปล่อยวางนะคะ รักยังไงรักให้เป็น รักตัวเองรักอย่างไร เนี่ย ถ้าเกิดเรา เรา เรามีโปรแกรมวันเนี้ย พวกวันอย่างเงี้ย วันนี้นะ สิ่งเหล่านั้นที่ท่านเหล่านั้นทำมาก็คือศูนย์เปล่า ไม่มีประโยชน์ แล้วเขาจะมาฝึกทำไม แล้ววันอาถามว่ามันจะอาจจะมีการย้อนแย้ง เพราะว่าตอนนี้โลกเรามันปรับระดับมิติไปแล้วนะคะ มันก็เลยมี เอ่อ สิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านี้มาให้เรา จริงค่ะ โลกเราถูกปรับมิติขึ้นท่าแล้วจริงๆ ไอ้นี่ ไอ้นี่ยืนยันนะคะ ยืนยันด้วยตัวสุเองนะ อ่า เพราะว่าสุก็รู้เรื่องนี้เหมือนกัน แต่ว่าการโดนโลกเรานะคะ ที่โดนปรับมิติขึ้น แต่มนุษย์ไม่ได้โดนปรับขึ้นตามโลกนะ มนุษย์เนี่ยพยายาม เขาพยายามจะช่วยเหลือมนุษย์ให้ปรับขึ้นมิติห้าตามโลกใบเนี่ย แต่มนุษย์นะคะ จิตมนุษย์น่ะ ให้เรารู้ไว้เลยว่า จิตมนุษย์เป็นเหมือนลิง นะคะ จิตมนุษย์เหมือนเด็กที่ซุกซน ที่ว่าบางทีมันไม่เชื่อฟัง มันจะเชื่อจิตจิตมนุษย์เนี่ยมันจะเชื่อฟัง จิตไอตัวอัตตาของเราอยู่นะคะ ต่างๆนานา มันก็เลยเนี่ยก็เลยมานั่งระทมตมตรอมกันอยู่ทุกวันเนี่ย ก็เลยมานั่งอยู่กับกองทุกข์ มานั่งอยู่กับจักระเจ็บ เจ็บจักระที่หัวใจบ้างนะคะ มานั่งมีความขาดแคลนในชีวิตอยู่บ้างนะคะ ต้องมาดิ้นรนแสวงหาไขว่คว้านะคะ ไม่ทุกๆอย่างนะ ไม่ว่าทางด้านร่างกายและจิตใจนะ ดังนั้น ภาวะโลกเรากำลังบีบให้พวกเราเนี่ยปรับขึ้นตามเขา เขาจะบีบในรูปไหนบ้าง ก็นี่แหละค่ะ มากันแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภัยพิบัตินะคะ ให้คุณได้มาเจอการสูญเสียต่างๆนานานะคะ เพื่ออะไร เพื่อให้คุณได้เข้าใจว่านี่คือสัจธรรมนะคะ มีเกิดแล้วก็มีดับ มี มีเจอแล้วก็ต้องมีแยกจากนะคะ อะไรทุกอย่าง เพื่อที่จะให้คุณได้เรียนรู้ตรงจุดนี้นะคะ เพื่อให้คุณปรับระดับมิติของคุณด้วยตัวเอง เพราะว่าโลกเราใบเนี้ย คือถ้าเกิดเราเนี่ยไม่ได้ยินยอมในการที่จะปรับจิตของเราขึ้นมิติห้าด้วยตัวของเราเองอะ จะเกิดอะไรขึ้น คุณก็เห็นอยู่ว่ามันก็จะมีการแบบสูญเสีย อ่า บางคนก็สูญเสียชีวิต บางคนก็สูญเสียสิ่งของ สูญเสียของรักนะคะ ไม่ ของรักแล้วก็คนรักด้วยนะคะ มากมายเลยเพื่อให้เราเข้าใจตรงนี้นะคะ แล้วก็ต้องเข้าใจจริงๆหนา จะไม่ใช่ว่าเข้าใจแบบผ่านๆไป เข้าใจแบบผักชีโรยหน้า คือเออฉันเข้าใจก็ได้ อ่าเนี่ยฉันยอมเข้าใจแล้ว แต่เหตุไฉนทุกอย่างรอบตัวมันยังไม่เปลี่ยนเลย ก็ฉันเข้าใจแล้วอะ ก็ต้องยอมรับตัวเองว่าเข้าใจแบบไหน คือเข้าใจแบบหูซ้ายทะลุหูขวาไหม เข้าใจแบบ แบบพิจารณาหรือเปล่า เข้าใจแบบ ต้องการปล่อยวางไหม เข้าใจแต่ยังกำอยู่ นั่นก็คือไม่เข้าใจนะคะ คุณลองมานั่งนึกดูว่าวันเนี้ย นะคะ ถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์อะไรบนโลกใบนี้ขึ้นมา อาทิเช่นน้ำท่วมอะ น้ำท่วมขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วคุณ เอ่อ คุณจะทำอย่างไร ถ้าวันนี้คุณยังหนีออกจากตรงนี้ไม่ได้ เพราะว่าไอ้คำเตือนตรงนั้นยังมาไม่ถึง แล้วคุณก็ไม่มีใครมาช่วยคุณเลยนะตอนนั้นน่ะ นะ เพราะว่าน้ำท่วมไง ไปไหนไม่ได้ไง น้ำท่าก็ไม่มีอาบนะ แล้วก็ไม่มีดื่มนะคะ ห้องนงห้องน้ำก็ไม่ปกติ ไม่สมบูรณ์ เหมือนก่อนหน้านี้นะคะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ คุณจะอยู่กับสภาพสถานการณ์อย่างนั้น ตรงนั้นได้อย่างไร ดังนั้นถ้าเกิดคุณฝึกสมาธิ คุณฝึกสตินะ แล้วคุณก็จะรู้นะคะ ว่าคุณจะต้องไปที่ไหน อย่างเราสองคนเนี่ย อย่างเงี้ย เรามาฝึกตรงนี้กันแล้วเนี่ย นะคะ เราก็จะรู้วาระอะไรของเราก่อนล่วงหน้าเสมอนะคะ กับไอ้เรื่องที่อ่ะภัยพิบัติจะเกิดใช่ไหมเอามันจะเกิดช่วงเวลาไหนอะไรแบบเนี้ยเราก็จะรู้ของเราอะไรแบบเนี้ยมันก็ไปตาม soul plan ของพวกเรานะคะ ดังนั้นถ้าเกิดใครก็แล้วแต่มาเจอคู่ twin flame หรือคู่ศักดิ์สิทธิ์ของคุณน่ะคุณต้องมาฝึกเรื่องนี้นะคะ เพื่อจะพาตัวคุณเองไปให้รอดนะคะ แล้วเมื่อคุณรอดแล้วคุณก็จะพาคนอื่นๆไปรอดกับคุณด้วยสำหรับคนที่เขาเชื่อคุณนะ คนที่เขาเข้าใจเรื่องจิตมิติห้านะคะ หรือรักไร้เงื่อนไขตรงเนี้ย และคนที่ยืดยื้อนะคะ ไม่เชื่อไม่ฟัง ไม่ไม่ไม่เปิดรับตรงนี้เลย เขาจะเป็นยังไง เขาก็ไปกับน้ำนั่นแหละค่ะ เขาก็ไปกับแผ่นดินที่มันไหลไปนั่นแหละค่ะ เขาก็ไปกับลาวาภูเขาไฟนั่นแหละค่ะ เพราะว่าตอนเนี้ยการปรับเปลี่ยนระดับมิติของโลกเนี่ย คือเขาไม่ต้องการให้คนที่มีระดับ สามดี อ่ะอยู่แล้วนะ เพราะคน เพราะอะไรคะ เพราะถ้าเกิดโลกเราอ่ะ แล้วก็มนุษย์ทุกคนน่ะโดนปรับขึ้น ห้าดี แล้วปุ๊บเนี่ย ประชาชนที่ยังอยู่ในมิติ สามดี อ่ะอยู่ยาก